สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mammothna Channel เหมือนเดิมวันนี้ก็จะมาเล่น Annette ตัวที่ไม่เคยได้เล่นเลยคือแบบ ตัวกลางเอง ไม่ได้อวดคือ มันเล่นน้อยมาก น้อยมากเลย คือรอบนี้เราเล่นน้อยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราไม่ค่อยเล่น <laughs> แค่นั้นแหละจบ วันนี้ก็จะมาเล่นใน skin Athena Express เราเช่านะ อย่าลืมเช่า ย้ำเช่า โอเคนะ เช่า โอเคไหม งั้นเดี๋ยววันนี้เรามีอาญายอนเอนโซหยาน อิกนิสแกรกเวลเลตร็อกซี่เพนเฮ้ยเวลเลต skin สวยว่ะเอสตีม คุณรวยเกินไปแล้วฉันรับไม่ได้ คุณรวยเกิน คุณรวยเกินไปอ่ะฉันรับไม่ได้เลย นะแล้วก็ใช้แล้วถ้าเราเดินมันลด cooldown ดู cooldown โคตรไวเลย แค่ ประมาณ 2-3 วิเองมั้ง แบบ3 2 1จริงๆมัน10 กว่าวิแต่ว่าถ้าเราอยู่นิ่งๆโห10 วิโคตรนาน เราจะต้องเดินไปเล่น Annette แถมฟื้นฟูมานั้นมานานไม่เคยหมด มันขี้โกงนะแต่ว่าเราเล่นเราไม่ค่อยเล่นไง Annette แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Mammothna ด้วย เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆทุกวันนะจ๊ะ ช่วงนี้ว่างแล้วอัพทุกวัน <laughs> ช่วงนี้เริ่มอัพทุกวันแล้วนะทุกคนเพราะว่าเรา เริ่มได้มานอนห้องตัวเองแล้วแถม ไม่มีใครมารบกวน แล้วนะทุกคนแล้วก็เลย มาอัดให้ทุกคนดูเนาะเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆเดี๋ยว เราอาจจะมีเปลี่ยนแนวบ้างไม่ใช่เล่นแต่ ROV อย่างเดียวคนคงเบื่อแล้วสิท่าเราต้องเล่น Roblox หรือเกมอื่นบ้างหรือว่า รีวิวเว็บตูด <laughs> รีวิวได้เหรอเฮ้ยกลัวโดนจับ ไม่ <laughs> กล้ารีวิวเลย โคตรเศร้าเลย ถ้ารีวิวมันจะเป็นยังไง กูโดนจับตายแน่นอนฉันโดนจับแน่นอนฉะนั้นอย่าหาทำ <sighs> เฮ้ย เซ็งจังเลย ทำไมเราอยากรีวิวเว็บตูด ตอนที่เราบอกว่าเว็บตูดมันโคตรสนุกใช่ไหมทุกคนเฮ้ยไอ้แกร็กนี่ไอ้แกร็กนี่แกโดนตอดไปเรามีเซตไอเทมที่แบบแรงๆด้วยนะเดี๋ยว จะ พยายาม อย่างแรกที่เราออกก็น่าจะเป็นรองเท้าลูกคูดาวนะเล่น mage อะไรจะบอกก็ออกของลงไปอยู่ที่สถานการณ์และฮีโร่ แล้วก็ออกเป็น ตัดเลือดแล้วก็ออกเป็น Agony มั้ง พอออกเป็น Agony แล้วก็เป็น อะไรวะจำไม่ได้ <laughs> โอ้ยทำไมแย่ ทำไมแย่ ก็คนมันจำไม่ได้เข้าใจไหม เข้าใจไหมฉันจำไม่ได้ถ้าจำได้คำบอกแล้วกันขี้เกียจ แต่ที่นี่มีรองเท้าลูกคูดาวมี Agony มีตัดเลือดเนาะ มีเดเดมแล้วก็มีสมุดเขียว ไม่อะไรวะอ๋อ Frosty Revengers ไอเทม slow อะที่มันอยู่ในของ mage อะไอเทม slow อะนั่นแหละ ต้องออกด้วยนะ Annette เนี่ย Annette เนี่ย roam เนี่ยพวก roam เนี่ยมันจะมีไอเทม slow roam แบบอลัมไม่ต้องออกหรอกอลัมออกของถึกไปเหอะอลัมเนี่ยออกของถึกไปแกอลัม มี Annette อาญาแล้วก็อลิสนะน่าต้องออกแบบกึ่งเวทกึ่งแทงแต่นี่เราไม่ออกแทงเลยเพราะว่าเราเป็น mage ไงก็ไปออกแทงทำเพื่อจริงไหม คุณจะออกแทงทำเพื่อในเมื่อคุณเป็น mage ถ้าเป็นอลิสเนี่ยอลิส roam เนี่ยอันนี้มันเป็น mage เรามาเล่นเลนกลางทุกคนเราไม่ได้เอาไปเล่น roam roam มันเป็นอาญานู่นสีผิวว่าคล้ายกันจะตายแตกไปแล้ว แต่ว่าไอ้นี่มันเป็นมนุษย์นะ <laughs> ดูยอนดิยอนกำลังอยู่กับอาญาสองคน โดนไปดีโดนไปดีโอ้แก๊กโดนไปดีโอแต่ว่าเราแต่นี่ตายนอนนะก็จะว่าดีตายนอนบ้าน เราตาย เฮ้ยรีบกดโดยด่วน เกือบโดนดูดไปแล้วเรา เกือบโดนดูดไปแล้วเรา เกือบโดนหลอกไปแล้วเราเกือบโดนดูดไปแล้ว ไม่กดอันตีนะฉันว่านะทุยเย่ไปละ เฮ้ยระวังยอนนี่ damage creep หยานพูดเฮ้ยแต่ว่ารอบเนี้ยตัวใหม่เล่นเก่งมากเลยนะทุกคนเล่นเก่งมากเลย แบบเฮ้ย โอเค ว่ะ โอเคสุดเบอร์ โอเคสุดเบอร์ คือเขาน่าจะฆ่า10กว่าคิวเลยนะ หยานเพิ่งมาแค่2วัน3วันเอง มาอย่างแป๊บเดียวเองมาแค่2วันเองมั้ง เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบกดอันตีดีไอเอ็นนิด เฮ้ยรีบกดทันทีมันฆ่าฉันแน่นอนแล้วมันจะตายนั่นไงว่าแล้ว มันก็ไม่ให้ฉันลงไอเด้ เฮ้ยตัดไปก่อนเพราะมันนานเกินไป มันนานจริงๆนะเมื่อกี้แล้วก็เลยเอ๊ะตัดไปเถอะมันตั้ง5นาทีละ เอาเฮ้ยไปช่วยยอนเอายอนตายเอาอาญาเธอตายไหมเนี่ยเอาอาญาเอาอาญาอะไรเนี่ยอาญาโอเคเอาอาญารอดเฉย เอามาขี่หัวฉันแทน อาญาข้อดีคือ ถ้าสมมติว่าเพื่อนตายแล้วไม่มีเพื่อนอีกคนนึงอยู่แล้วก็สามารถขี่หัวมันอีกคนนึงแล้วก็รอดอาญานี่เห็นแก่ตัวโคตรสุดสุดเบอร์สุดเบอร์แตก หยานแก last shot ฉันเฮ้ยให้ทุกคน iron body ไป เดี๋ยวเหอะไอเพนแกต้องตุยเย่ตุยเย่ไปแก เฮ้ยไอ้นี่ฉันไม่ใช่โลมเฟยอีอาญาทำไมไม่ล้างสถานะเพื่อน ฮะล้างสถานะเพื่อน อู้ ไอ้บ้า ไอ้นี่นี่ใครมันจะแบบ ล้างสถานะเพื่อนเฮ้ยแรงเวอร์ เอาสถานะเพื่อนเนี่ยออกโอ้โหหัวแตกไปเป็นแค่คนไม่รู้จักไปเลยด้วยซ้ำ ไอ้บ้า เฮ้ยเป็นไหนดี เป็นไหนดี ช่วงนี้เนี่ยบรรยายเราต้องมานั่งดู YouTube แล้วมันแบบ ไม่ค่อยมีสมาธิ ทำไม ตอบ ก็ฉันอยากดูเข้าใจ คนมันอยากดูฮะพูดกับใครเนี่ย เป็นบ้า เราเป็นบ้าและ ไอ้บ้า ด่าตัวเองแล้วหนึ่ง ด่าตัวเองแล้วหนึ่งนะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่กับยาน อยู่กับคนที่เก่งเอามาเดี๋ยวฟังอีสมาดีกว่าจะได้มีสมาธิ อ้าวหวัดดีคลีปแกตายไปไอ้คลีปนี่ อ้าวนี่ไงเพจอ้าว last shot ได้ด้วย เกรียนสุดเบอร์เวอร์เมื่อกี้ last shot มาด้วยเฮ้ยสุดยอดว่า Annette เนี่ย มันเป็นตัวที่ last shot ยาก และ มันเอาไปเล่น roam ก็ได้แล้วก็ไปเล่น mage ก็ได้นะแต่มันแต่ทำไมฉันไม่เข้าใจว่าทำไม โดนไปแก๊ก1 kill ออกไปไอ้ล็อกซี่ออกไปอีกนิด ออกไป ตัวเย่แล้วเหรอ เฮ้ยตัดให้โอเค เล่นเก่งจังตัวใหม่ ก็เล่นเก่งจริงนะ4 คิวแล้วนะ คือเขาเล่นเก่งนะ แล้วความมันเป็นตัวล้วงแล้วล่ะ ฝึกมาเยอะไงแต่ว่าตัวละครมันเพิ่งเข้ามา2 วันเขาอาจจะเล่นกับบอทบ่อยหรือเปล่า เขาอาจจะแบบเล่นกับบอทบ่อยก็ได้แต่ช่วงนี้ยุ้ยทดลองได้ละโคตรดีเลยจะฝึกเล่นยุ้ย <laughs> ไอยุ้ยเลยอยากซื้อมากเลย เฮ้ยต้องเปลี่ยนไอเทมนิดหน่อยแหละมันไม่ใช่3 วันเลิก2 วันเลิก2 วันเลิกเพิ่งเข้าไปไม่เปลี่ยนเพชรมาได้2 วันเองเลิก เฮ้ย โอ้ยเดินไป3 ที โอ้โหแรงเลยเบอร์นั้น เห็นเขาบอกว่าเพจเนี้ยมีไอเทมใหม่ด้วยนะชื่อว่า The Morning Star มันเหมือน passive เทวนาถเลย ชื่อมันเหมือนกันเลยนะ อันนั้นมัน Morning อะไรสักอย่าง The Morning Star เหมือนกันหรือเปล่าทำไมมันต้อง The Morning Star ฉันไม่เข้าใจเพิ่มเปอร์เซ็นต์กายภาพเหมือนกันด้วยเหมือน passive เทวนาถเป๊ะ เฮ้ย เหมือนเขาเอา passive เทวนามาทำเป็นไอเทมเหรอ อะไรเนี่ย GM แกทำอะไรของแกฮะ GM เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเธอเอา passive เทวนามาลงเหรอ <laughs> หรืออะไรฉันงง เฮ้ยแกร็กเดี๋ยวไม่โดนนะฮะฉันอยู่นี่ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าออกไปชิวๆแต่มาเข้าเขตแดนฉัน flicker หนีแล้วก็ชนะ2หนีแล้วก็ชนะ1ต่อแล้วก็เดิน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 โมซั่วฮะอีกนิดเมื่อก่อนนี่น่าจะโหดมากนะอีกนิดเมื่อก่อนนี่คือเฮ้ย slow ให้ด้วย อีกนิดเมื่อก่อนนี่มันจะเป็นแบบ เฮ้ย ulti มันสร้างความเสียหายจริงด้วยนะบอกเลย อีกนิดเมื่อก่อนโหดมาก แต่นี้มันโดน nerf อะ มันเป็นเว่นะทำไมแย่ตายไปดิไอ้ล็อกซี่ double kill ได้นะอ่ะ double kill เฮ้ย เล่น Annette บ้าเลยวะเนี่ยนี่ Annette จะเล่น kill น้อยนะ Annette เดลัชช็อตลัชช็อตเก่ง ลัชช็อตเบอร์ตองเบอร์1เฮ้ย เซ็งจังเลย งั้น พ่อหรือ เฮ้ยไปเล่นกลางต่อ โอ้ยคลิปนี้นานมากเลยเนี่ยอัดหมดไหมเนี่ยเรา ฮ่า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 หัวเราะเหมือนคนบ้า ฮ่าฮ่าลืมอ่ะฮ่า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 เหมือนคนบ้าเลยเรา เฮ้ย อะไรของเราเนี่ย เอื้อไวโอเลต เฮ้ยใครบีบแต่ ตกใจไอเสียงบีบแตรนี่เฮ้ยฉันรับไม่ได้ไม่ต้องมาดูดฉัน ฮ่าฮ่า อดดูดฮ่าฮ่าแล้วฉันก็ตายอ้าวได้1คิวแล้วรีบกลับบ้านไปแล้ว เย้ bye bye อาญาเอ้ยอาญาเลือดเต็มเลยทำไมเราเลือดไม่เต็มอ่ะเราเกือบตายจริงนะ เราก็เล่นอาญาเราก็ซื้ออาญาซื้อยุย กรุณาบอกเข้าใจโอเคนะไม่บอกเดี๋ยวเหอะ บอกฉันมาด้วย แต่คลิปนี้มันนานมากนานแบบนานมากนานเกินไปละ นานที่อยู่คลิปยุยลงพรุ่งนี้ก็ได้มั้ง <laughs> ลงป่านี้ไม่น่าทันหรอก เฮ้ยไอเพชร
เอานึกว่าไปนอนแล้วคุยกับใคร
อะไรภาคกำลังภาคอยู่ เฮ้ย <laughs> อะไรนะไป ชิวๆเอาโดนเปิดมาไปเฮ้ยเดินช้านะฮะ หนีแป๊บหนีแป๊บ มาดิแก๊กมาเดี๋ยวโดนดาเบบ3ทีไอ้บ้า ช่วงนี้อันนี้มันขี้โกงเดินไปด้วยกูดาวไปแถมฟื้นฟูมานาไปดูดิมานาไม่หมดเลย ดูดิมานาเต็มอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเต็มอีกแล้วมานาเอ็นเน็ตอย่างดีเพจเก่าอ่ะเมื่อก่อนมันสามารถ อันตีเนี่ย ลากไปป้องกันเพื่อนที่ไหนก็ได้ถ้า2ไม่หนีนะถ้า1ก็ไม่หนีพาสซีฟก็มันเป็นอย่างนี้ ฉันว่านะเมื่อก่อนอันติเมื่อก่อนโกงกว่าแต่ว่า damage นางเพิ่มขึ้นแถมนางโกงขึ้นกว่าเดิมอามาดีอามาดีให้เพื่อน Iron Body เป็นหนึ่งทีสวยแบบสวยๆงามๆเรานี่คือผู้ไม่เคยโดนดูด เฮ้ยไอไวโอเลตไม่ ตุเย่โอเคตัดต่อไป ตัดต่อชุบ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 ตัดเหมือนกันไกลเลยนะเรา เฮ้ย skill แอนเน็ตนี่มันท่าสองนี่มันคล้ายเอลสุเลยเอลสุแค่พุ่งถอยหลังไกลกว่า นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง ไม่น่าจะนี้หนึ่งเฮ้ยล็อกไอ้พวกนี้มันฆ่าก่อนก็ได้ assist แล้วเราเนี่ยเดินช้าไงเข้าใจคนเดินช้าด้วย ฉันไม่ได้เดินเร็วแบบพวกแกไอ้พวกนี้ เย่ได้ปั๊มหนึ่งปั๊มมาดิเพน มาดิ รีบกดนี้เลยแล้วก็ flicker ไม่ได้ด้วยflicker จริงๆด้วยอ้าว assist อย่าอีกแล้วอย่าคนนี้เก่งเนาะ ไม่เล่นเก่งหรือโดน last shot น่าจะโดน last shot มากกว่า last shot เก่งไม่นะเป็นกลางคืนแล้วดูดิภาพมืดกว่าเดิมเป็นอย่างมาก คิดว่ากลางคืนกลางวันอันไหนสวยกว่าดูดิโอ้โหตอนไอไวโอเลตเกือบตาย ตอนไวโอเลตเกือบตายเนี่ยไอเนี่ยเด้ย ผมนะแม่ผมเจอ แม่หรือแม่นะผมเจอคนที่ปกป้องผมได้แล้วน่าจะเป็นหยาน หรือใครสักคนหนึ่งไม่รู้ โอ้โห เกมนี้นานมาสมควรทำไมเกมนานฉันไม่เข้าใจทำไมเกมต้องนานด้วยฉันไม่เข้าใจทำไมเกมต้องนาน ฮะดูโหไวโอเลตตอนตอดกับครึ่งหลอดไอ้บ้า เฮ้ยไวโอเลตแบบคือ Annette แรงมากเน็ตแรงมากแต่เขาก็ไม่ได้พิมพ์นะแต่ว่ามันแรงจริงนี่มันเส้นเนี้ย work ดูเดเดมนึกว่า mage แบบ mage ได้แท้ true เฮ้ยหนีกลับบ้านกันหนีกลับบ้านหนีกลับบ้าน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  เก็บว้าวกลับบ้านกันอย่างนี้เลยอายาออกไปก่อนเลิก เราเพิ่งได้สมุดเขียวตอนจบมั้งดูดิเวท1,200เวทอย่างเยอะ เนี่ย การที่เวทเยอะมันก็ดีนะทุกคนตรงที่ ตรงอะไรรู้ไหม ตรงที่มันจะได้ตอดแรงไง Annette เนี่ยเป็น mage เน้นตอดเป็น roam เน้นถึกเฮ้ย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  ออกไปออกไป เฮ้ยอายามาช่วยอายามาช่วย ตอนนั้นตุเย่รอบนี้ ตุเย่ไม่ได้ตุเย่ไม่ได้เราตุเย่ไม่ได้เรา เอนโซฆ่ามันเลิกนั่นแหละตายละ เย่เอนโซ ตัวตกยุคของเราก็ตุเย่ไปแล้ว เอ้ยตัวตกยุคนั้นเก่งนะ ตัวตกยุคเนี่ย เราจะไปกับยอน ถึงมีอายาก็ เพิ่มโลไม่โดนยอนอย่างนี้จะเพิ่มโลแกไอยอนจะเดินช้า มันไม่เข้าใจเลยทุกคน มันไม่รู้แล้วไงเราเดินช้าขนาดไหน จะเพิ่มโล่ไอ้แกไอ้เน่ เร็วๆไหมฉันเพิ่มโล่ซะดีๆนั่นแหละดีแม่ เพราะว่าถ้าสอนแอนเนตสามารถเพิ่มโล่ให้คนอื่นได้นะแต่ว่าตอดคนอื่นก็แรงเช่นกันเดี๋ยวอีกนิดทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย แรงมันก็แรงทุกคนเมดฝั่งนั้นก็แรงเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยฉันรู้ไม่ใครแอบอยู่ในพุ่มแอนฉันต้องช่วยย้อนให้ได้ถอยเขาบอกให้ถอยร้อนถอยเฮ้ยไอ้แก๊กดูดเก่ง แล้วก็โดดไอ้แอนตี้อีกนิดแล้วก็ตาย เฮ้ยเซ็งจังเลย อ้าวเขาปล่อยดักเลย เฮ้ยความสวยจึงบังเกิด ความสวยบังเกิดอีกแล้วเซ็งจังเลย ความสวยจึงบังเกิดณบัดนาวแบบเวอร์1 ล้าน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  มาดีไอ้ล็อกซี่ เฮ้ย แก๊กจะดึงฉันหน่อยทำไมดาร์กเลมันเลือดเยอะจังเลยทำไมดาร์กเลเลือดมันเยอะจังเลยเนี่ยดูดิ หลอดเล็กอย่างเยอะมันก็ตีป้อมได้ดี ดูนี่มันตีป้อมได้โคตรขี้โกงเลย เฮ้ยแก๊กโดน ดอนยอนยิง เล่นเทวนาแล้วสามารถใช้ไอ้ Morning Star นั้นได้นะ สามารถใช้คู่กันได้นะเขาบอกว่าเหมาะกับตีเร็ว เนาะเขาบอกเหมือนเขาบอกแล้ว ไม่รู้แต่ว่ามันบอกเหมาะสำหรับ carry เอ็นยอนเขาบอกขี้โกงมาก เฮ้ยช่วยยอน ไอเพนเอ้ยแตกไปดี ฮ่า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 แตกฮ่าฮ่าแตกฮ่าฮ่า แต่ไออีกนิดเดี๋ยวโคตรขี้โกงเลย มันถ้ามันมีความถ้ามันไม่โดน nerf นะว่าอีกนิดมันก็ขี้โกงเหมือนกันแค่มันตกยุคโดนลืมเฉยๆแต่มันแรงมากเก่งด้วย แสดงว่ามันไม่เป็นความเสียหายจริงแต่ว่ามันคริเวท ulti แทน ไม่ต่างกันเลยแต่ฉันว่าจริงอะแรงกว่าถ้ามันจริงอะไรดีถ้ามันไม่เป็นจริงฉันไม่เข้าใจทำไมมันไม่จริง ไม่จริงฉันรับไม่ได้ไม่จริง ส่วนเราตัวเราก็โดนบัฟ ตั้งแต่ S21 แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่อันนี้เป็นตัวโกงที่ไม่เคยโดนแบนจริงๆนะทุกคนไอ้ยุ้ยเนี่ยโดนแบนกับเพื่อนเลยไอ้ยุ้ย ไอ้ยุ้ยเนี่ยไอ้เย่ไอ้เย่อะไรน่ะไอ้ชิงเย่ที่เขาบอกว่าของไต้หวันน่ะ เขาบอกว่ามันโกงมากๆจนโดนแบนในแรงทุกรอบไม่รู้เดิน nerf หรือยัง แต่ไม่มัน แต่ patch นี้มันควรโดน nerf แล้วละมั้งโดน nerf แล้วละมั้ง ขี้โกงเกินไปมั้ง ขี้โกงเกินไปจริง มันขี้โกงมากๆเลยทุกคนดูดิ เฮ้ยล็อกซี่โหล็อกซี่เกือบครึ่งหลอดไอ้บ้ายอนแรงมาก เฮ้ยยอนแรงสุดเบอร์ตองเบอร์หนึ่งแม้ฟังASMRแล้วมันมีสมาธิมากขึ้น เนี่ยถ้าฟังคลิปปกติเนี่ยดิสมาธิหายหมด ได้ฟังหน้าแบบภาค YouTube หรือทำ YouTube นี่นะให้ฟัง ASMR ไปด้วยนะจะได้ผ่อนคลาย นะ ผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะหนูย้อนกับตายหนีไปเถอะลูกไอเพนยาเอ้าเราช่วยย้อนไม่ตรงเหรอเนี่ย มาดีเพนอ่ะอันนี้เราตายนะเนี่ยเราสู้มันไม่ได้เลยอ่ะ มันเกือบตายมันน้ำมือเราโอเคแพ้ละ เย่แพ้สักที defeat เล่นไม่เก่งหรอกเห็นไหม Annette เนี่ย Annette เราไม่ค่อยเล่น MVP เป็นหยานโอเคไม่เป็นไรหรอก โอเคสำหรับวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะบ๊ายบาย